ราวนี้ปัญหาคือของที่คุณบอยเขาบอกคือถ้าเกิดโกสรุปราคาให้เขาใช่ไหมเขาชั่งแล้วเขาจ่ายตังค์เลยไงคือตรงนี้ไงแต่ว่าถ้าเกิดใช่คือเขาจะไม่กลับวนกลับมาว่าให้ไม่ให้ตรงนี้
ใช่ใช่จะไม่ ต้องมา ใช่ใช่มาไม่
เขาอยากจะเป็นกิโลขีดเส้นใต้ให้โกไว้ก่อนตรงนี้ไง
ใช่ใช่ เฮียพูด
เอออย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดโก ใช่ไหม459,000 ถ้าล้านห้าเขาพูดง่ายว่าเขาเป็นล้านห้าพอเขาคิดไปเขาคิดเป็นกิโลกัน
ใช่ใช่มันคือโลละล้านห้า ผมคิดเป็นจำนวนกรัมเลย คิดเป็นจำนวนกรัมแล้วคูณด้วยตัวเลขล้านห้า มันจะตกที่459,000
เขา800,000ใช่ให้กิโล800,000แต่ว่าเฉพาะตัวใหญ่เขาให้คุณบอยให้ล้านห้า
ไอ้ตัวนั้นแยกไปแล้วตัวนั้นแยกไปแล้วพี่ต้องบอก
เขาแยกไปแล้วแยกไปแล้วคือเขาแยกเป็นตอนนี้เขาแยกเป็นสามกองอยู่ตัวเมียสามตัวผู้
แยกไปแล้ว
สี่
ตัวผู้สี่ตัวและตัวผู้ใหญ่หนึ่งตัว แต่ตัวผู้ใหญ่เขาให้ราคาต่างกันคือล้านห้ากับ800,000
พี่บอยช่างเลย
เดี๋ยวให้เขาจบก่อนเพราะว่า คือตอนนี้
ไม่พี่บอยช่างเลยแล้วก็พี่บอยอ่ะคิดราคา ให้เขาฟังตัวเลข
ไม่คือถ้ามันจบแล้วมันก็จบเลยไงถ้าจบปุ๊บช่างปุ๊บก็เดี๋ยวสรุปตังค์ให้เฮียเขาเลย
ใช่ใช่ใช่
เพราะตอนนี้เดี๋ยว คือคุยจบแล้ว
ครับ
แต่เจ๊เขายังไม่จบอีกก็เลยงงว่าแบบสรุปมันยังไงกันแน่
เออ หรืออย่างนี้ก็ได้ก็ถือ ถ้าเกิดติ๋วมั่นใจใช่ไหมก็ในเมื่อที่มาคุยแล้วเพื่อไม่นั่นใช่ไหมคุณติ๋วก็เอาเฉพาะตัวใหญ่ตัวนึงไปก่อน ก็ได้ก็ล้านห้า ถูกไหมดีไหมแล้วก็ที่เหลือก็อย่าเพิ่งนั่นก็ได้เกิดแล้วโกลองตั้งหลักก่อนก็ได้ ใช่ ใช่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  เอาที่ก๋วยเตี๋ยวสะดวกนะครับ สะดวก งั้นก๋วยเตี๋ยวปรึกษากับตุ้มก่อนดีไหมดีไหมเออจะได้สบายใจ ได้ได้โอเค งั้นเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเราแป๊บนึงก๋วยเตี๋ยวเราแป๊บนึง ผมเป็นผู้ถือของ ครับพี่บอยเพื่อนนะครับ
ฮัลโหลครับ <laughs> เอาอย่างนี้ครับ เจ้ครับเอาสรุปดีกว่าฮะเพราะว่าไม่งั้นมันตอนนี้มันกลายเป็นว่า
เข้าใจเข้าใจ
คือ
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจเข้าใจ
มันเอางี้
อธิบายไปด้วยไว้
ราคาที่เจ้จบเลยเท่าไหร่ เจ้ลองบอกคือไอ้ตรงนั้น1.5 ล้านมันจบไปแล้ว ตอนเนี้ยไอ้ตัวผู้อ่ะตัวผู้ตัวเล็กเนี่ย ตัวผู้ตัวเล็ก1 ล้านนะ ตัวเมีย400,000ผมให้400,000 โหอันนี้ไม่ได้อันนี้อย่างนี้ตัวเมียผมไม่เอา นะตัวเมียผมไม่เอา ส่วนตัวผู้ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมเปิดโฟนนะ จะได้คือผมจริงๆผมไม่อยากจะให้ <coughs> ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
อ่ะสรุปตัวผู้สี่ตัวเล็กเนี่ยเจ๊เอา1 ล้านถูกไหม จะได้
ค่ะ
โลละล้านจบ
ฟังกันหมดโลละ 1 ล้านนะ
ค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมเอา ผมไม่อยากจะอะไรให้มันเพราะเมื่อกี้เจ๊บอก800,000อ่ะ800,000เดี๋ยวเป็น900,000ตอนนี้1 ล้านนะคือจบ1 ล้านนะ ผมเอาเฉพาะตัวผู้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมจะชั่งดูนะว่าได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมเอาตังค์ไว้กับเฮียเลยนะกับเฮียหลานชายเจ้เลยนะ
แล้วตัวเมียไม่เอา
ตัวเมียไม่เอาแล้วครับตัวเมียไม่เอาตัวเมียสี่เกินนี้ผมคือผมไม่อยากซื้อ400,000แล้วไปขาย350,000เพราะตอนนี้ผมจะซื้อเจ้400,000แล้วเพิ่มไปหวังขาย350,000แต่ตอนนี้ผมไม่เอาแล้วเอาเฉพาะตัวผู้ตัวเดียวชุดเดียว
อ๋อ
นะผมซื้อเจ้ล้านหนึ่งแต่เดี๋ยวผมจะชั่งเลยนะแล้วเดี๋ยวผมจะได้เอาตังค์ให้หลานชายเจ้นะตกลงตามนี้นะเจ้นะ
แล้วเดี๋ยวถ้าเปิดเดี๋ยวบอยแล้วถ้าพี่จะขายตัวเมียพี่จะไปขายใครอะ ถ้าไม่ขายบอยจะขายใครเดี๋ยวเขาถามพี่เธอบอกพี่ถามพี่พี่ก็โทรมาคุยกับเธอนี่ไง ก็เธอก็ช่วย
อ้าวผมซื้อ400,000ถ้าเจ้จะขายผมซื้อ400,000ตอนนี้ถ้าหลังจากนี้ผมซื้อ350,000เอาง่ายๆเอาผมแค่อยากจะเอาอย่างเพราะตอนนี้ผมอยากให้คนที่ดูผม
งั้นเธอ งั้นเอาง่ายๆงั้นเธอ ก็ขาย ก็คนละครึ่งเธอขายพี่500,000พี่ขายเธอ500,000ได้ไหมเอา
ไม่เอาแล้วครับผมบอกตรงๆเลยบอก
ไม่เอาแล้วเอา 450,000
ไม่เอาเลย
เอาตัวเมียเธอจะขาย450,000ใช่ไหมเธอจะซื้อ450,000ใช่ไหม
เมื่อกี้บอก
หรือ 400,000
400,000ครับเจ๊
เอา400,000เอา400,000
อ่ะเท่ากับจบนะเจ๊ตรงนี้400,000ตรงนี้ล้านหนึ่งนะอันนั้นจบ1.5 ล้านนะเอาตามนี้นะผมวางเลยนะผมวางเลยนะผมไม่ผมวางแล้วนะโอเค
โอเคอ่ะ โอเค
เฮียได้ยินชัดเนาะอ่ะโอเคหมื่นละเอาช่างเลย เขาโอเคตามนั้นแหละ เดี๋ยวคุยต่อเปลี่ยนอีก 9 ขีดนี่949,000พี่ลองดูก่อนนะ
ครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่ก่อนนะอันนี้คุณบอยให้ล้านหนึ่งนะ
949 ล้านหนึ่งล้านหนึ่งไปเลยอ่ะล้านหนึ่ง
ล้านห้าโอเคให้แสนโอเคมาสิครับเดี๋ยวก็คิดก็อยู่แล้วกันนะครับ
อ่ะบวก949,000นะ949,000ถูกไหมครับโลละล้านเท่า1,000คูณ
ครับ
ทั้งหมดเป็น1,400,000กับ8,000นะ
ตัวปัดเศษนี้หน่อยได้ไหม
มันเดี๋ยวจะปัดลงนะพี่อย่าปัดขึ้นเลยนะ
ผมจะปัดขึ้นเลยคุณบอย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนนะ400,000 1,408,000นะอ่ะ
มีกระดาษไหมครับกระดาษผมเขียนให้คุณอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่างดูนี้
โทษนะคุณบอยผม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเอาครับสบายเดี๋ยวก่อนเอากระดาษมาเขียนให้เฮียเขาก่อน
ไม่ใช่คุณรู้แล้วผมไม่นั่น
เพราะนี่มันมีรวมอยู่แล้วตรงนี้450,000กับ400,000ไม่เป็นไรครับคือ
คุณบอยเข้าใจนะ
เข้าใจผมเข้าใจเมื่อวานเขาตกลงกับผมเรียบร้อยยังไง
ผมเขียนผู้ใหญ่แล้วกันนะ
แล้วผมบอก ไม่เป็นไรครับ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
1.5 ใช่ไหมคุณบอยคุณบอยให้ผม
1.5 459
459
โอเค
ถูกไหม
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ ผู้เล็ก
ผู้เล็ก
ถูกไหมเฮีย1 ล้านนะ 10นะ
ผมก็งงผู้ใหญ่กับผู้เล็ก
949
949โอเค
นะ โอเค
อันนี้ไปไว้ตรงนู้น
ครับ
ตรงนี้ ช่างนะ ลองช่างดู
วงเล็บด้วย สี่ตัว
เขารู้ โอเค
เมียเล็ก
เมียเล็กเมียเล็กนะ นี่7798นะ
7 9 8
เดี๋ยวผมแคปอันนี้ไว้ก่อนนะ 798คูณ400คูณ400
798คูณ400อ่ะครับใช่
319
9
319บวกเมื่อกี้เท่าไหร่วะ เดี๋ยวครับบวกแคปไว้เมื่อกี้148 1,408,000บวก1,408,000 1727 17272โอ้เลขสวย
175แล้วกันเฮียคุณบอย ให้ผมเถอะเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนได้175ไม่ได้มันเพิ่มอีก 20,000 กว่า ไม่ได้เลย 1,727,200ผมเพิ่มให้คุณให้อีก800ได้ เป็น
ไว้เพิ่มหน่อยไม่ได้เหรอ
30,000ไปเลย
1,728,000
4แล้วกันคุณบอยให้ผมไปเถอะ
ไม่ใช่เ
ให้ค่าถือ
ดี๋ยวก่อนนะแค่นี้ก็จะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย
174 1,740,000คุณบอยง่าย
มันเพิ่มอีกหมื่นกว่าลำบากเลยผมพูดตรงราคา
ให้คุณบอย
นี่1,730,000
40,000ไปคุณบอย
40,000เพิ่มอีกหมื่นกว่าจะนี่แค่นี้ก็ตายแล้วพี่
ไปเลยไม่ตายหรอกแหมคุณบอยตายที่ไหนนะ1,740,000ตามนี้คุณบอย
ลืมไป จับกระเพาะปลานี่ต้องเช็ดมือไม่ได้เลยเช็ดหน้าตัวเองไม่ได้เลย
โอเคคุณบอยตามนี้ ตามนี้คุณบอย
1,740,000นะ เดี๋ยวโอนไอ
ว่าโอนเข้าบัญชีผมก็ได้
เดี๋ยวเฮียออกบอกเลขบัญชีหนึ่งก็ได้ครับเดี๋ยวให้เจอ โอ้โห เป็นการปะทะที่จริงๆเพิ่มอีก10,000นี่เพิ่มมาโลนี่400,000 กว่าเลย เยอะๆเลยนะเนี่ย
ไม่เยอะหรอกคุณบอย
ไม่เป็นไรผมเป็นคนนัก
ขอบคุณมากครับ
ผมเป็นนักรบอยู่แล้วที่ไม่ยอมแพ้ใคร จริงๆผมแค่อยากเอาชนะนะยิงซื้อก็ขายไม่ได้หรอกผมเก็บเลย1,740,000โอ้โห ใครมีกระเพาะปลานะส่งมาได้เลยครับผมบอกเลยว่าผมนี่แม่งไม่แพ้ใครฮะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า600กิโลที่บ้านเนี่ยหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวรอให้ออฟฟิศเสร็จก่อนเดี๋ยวย้าย600กิโลให้ดู แต่แบบนี้ผมมี100กว่ากิโลนะที่บ้านแบบนี้100กว่าโล แต่เป็นตัวเมียซะส่วนใหญ่ตัวผู้มี10กว่าโล
ที่คุณบอยเก็บ